อันนี้ก็จะเป็น C ซี วาย นะครับ สีฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้า คือก็มีเพื่อนๆถามมาในคอมเมนต์นะครับ คือ ซี วาย เนี่ยเขาจะต่อกับโครงนะ ต่อกับเส้นลายหรือ neutral นี่แหละนะครับ ลายลงโครง neutral ลงโครง ส่วนตัวนี้จะเป็น ซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ จะต่อคอมระหว่าง line กับ neutral โอกาสที่ มันจะรั่วลงโครงไม่มี ถ้ามันช็อตหรือมีปัญหาปุ๊บ มันก็จะช็อตระหว่าง line กับ neutral ผลคือฟิวส์จะต้องขาดในกรณีที่ C ช็อตนะครับ แต่ถ้า ซี วาย เนี่ย ถ้าเราดูข้อมูลนะครับ ที่เขาอธิบายไว้ ซี วาย เนี่ย คือ capacitor เนี่ย มันจะทำหน้าที่ในการ ให้ เอ ซี ผ่าน และ C ซี วาย เนี่ย ค่าความจุมันจะน้อยมาก เมื่อความจุมันน้อยมากๆเนี่ย ความถี่สูงๆ ถึงจะผ่านตัวมัน ลงโครงนะครับ ซึ่งไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไม่มีทางที่จะผ่านลงโครง ยกเว้นแต่มันช็อตนะครับ เพราะนั้น ซี วาย เขาจะใช้ C ที่มีคุณภาพ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับมนุษย์นะครับ คือถ้ามันรั่วลงโครงเรามาจับเนี่ยมันจะช็อตนะครับ เพราะฉะนั้น C ประเภท C ซี วาย เนี่ยจะต้องเป็น C ที่มีคุณภาพ ค่าโวลต์จะสูงนะครับ ค่าความจุน้อย ค่าโวลต์จะสูง อันนี้คุณสมบัติของ ซี วาย นะครับ ส่วน ซี เอ็กซ์ เนี่ยจะคร่อมระหว่าง line กับ neutral เลย ถ้าเราไปหาซื้ออะไรบอก ซี เอ็กซ์ เนี่ยเขาไม่รู้จักหรอกนะครับ บอกค่าความจุบอกโวลต์บอกอะไรเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะ ซี เอ็กซ์ อันนี้ ซี วาย เนาะ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ถามไว้ นะครับ สวัสดีครับ